เป็นหน้า omegamon เลยนะครับ ออกมาจ้ะ ออกมานะครับ ทาดา omegamon Premium Color Edition นะครับ อุ๊ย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  ให้มาแค่หน้าเดียวเอง อ๋อ อันนี้ ฐานรองมาแนวๆนี้เลยนะครับ แล้วก็ผ้าคลุม นานจนเหลืองอ่ะ <laughs> ถ้าวัดสีดูนะ อ่ะ นี่ สีนี่นะ นานจนเหลือง อ๋อ มันไม่ใช่ผ้านะครับ มันเป็นแนวแบบพลาสติกอ่ะ สีมันเลยเปลี่ยนแน่ๆเลย มันเป็นแนวแบบพลาสติก มีสีแดงอ่ะที่เป็นผ้า แต่ไอ้สีขาวนะมันไม่ใช่ อ่ะ สีก็เลยเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ยังสดใสนะ คำรามมากเลยครับ เวลาจะออกมาจากกล่องเนี่ย ให้ดูทำไม เอาออกก่อน อีหยะ ดูหน้าดูตากันชัดๆ มีความเงาวับ เล็บเท้า กระดิกได้นะ นี่ นี่ นี่พ่อหนุ่มเอวคอด ตรงนี้ขยับได้ หัว ข้างหลัง เอ๊ะ อ๋อ รูนี้ เหมือนจะเป็นตัวให้ปรับฐานนะ แขนเป็นยังไงครับ วืบ งับ งับได้ ขอดูช่องปากนะครับ ไหนดูซิ มีฟันกี่ซี่ ยังไม่มีผุนะ ฟันกรามเป็นยังไง โอเค เอาผ่าน metal garurumon ฟันสวยครับ ต่อมา war greymon ไหนดูฟันนายสิ <laughs> เหลือแต่เขี้ยวแล้วนะครับ ไม่แปรงฟันละนาย ฟันไม่เหลือเลยเนี่ย ฟันผุหมดใช่ไหม การขยับ อุ้ย แหกมาก็ขาแตกเลย หรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แตกมาแต่โรงงานนะครับ ข้อตรงนี้ค่อนข้างที่จะ รวมไปนิดนึงนิดนึงวุดวุด อ้าขาได้แค่นี้นะ ไม่สามารถทำอ๋อเดี๋ยว มันต้องหมุน นี่ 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 เป็นไง <laughs> ท่าโพส แง้ว หมุนอะไรได้อีกเนี่ย ตรงนี้ อู้ เข้าไปคืน เข้าไปคืน เข้าไปคืนเลย เข้าไปคืนเลย อ่ะ หลังจากแงะแล้วรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ ยืนดีๆ ยืนเป็นคนดีสิ อันนี้ขยับ ปลอกคอนี้ขยับได้นะ แต่ด้านเนี้ย ไม่ได้ คือไปทั้งแขนเลยอันเนี้ย นี่ไปทั้งแขน แล้วก็หลุดมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ไม่มี butterfly joint อะไรนะ ไม่มี ก็ พอว่าจะกอดหน้าอกได้นะ กอดอกตัวเอง อ่ะ ยืนกอดอกได้อยู่ เตะบอลเป็นยังไง อือฮึ โอเค นี่ โยคะ omegamon อ่ะ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุตตะ เราต้องแกะแผงหลังเขาออกมาครับ เอาแล้ว เอาแล้วไง แกะอย่างไรเนี่ย เหมือนแกะวันแรกก็จะหักกันให้ได้นะครับ ไม่มีวิธีแงะเลยเหรอ หรือว่าต้องใช้ดาบแงะ จริงไหมเนี่ย จะแตกจะหักไหมเนี่ย อย่าดีกว่า ของเราก็มีอยู่ โอ้ดังแกบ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 เลยอะ โอ้ มาโชว์ความเหลืองสิ นี่ เหลืองอลาม <laughs> ให้ท่านผู้ชมช่วยแปล เขาพูดประมาณว่านี่มันอ่านออกมาดูรูปเอา อย่างนี้แหละ แล้วก็ สีแดงเข้าไป เข้าไหม เข้าไหม เดี๋ยว มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม สีแดงต้องเข้าทางนี้ดิ เพราะสีขาวต้องอยู่ข้างนอกไง เนี่ยเขาระบายเป็นสีขาวเนี่ย เพราะสีแดงมันเป็นอย่างนี้ ว้า โคตรเก่ง คือ ดูแล้วเหมือนหน้าคนดีนะเนี่ย ตากับปากร้องโว้ แล้วไงต่อ ทางนี้ไหม ยัดเข้าไป แตกไหม แตกไหมนี่ ปัง ไม่เข้า ไม่เข้า เข้าไหมเนี่ย สักพักก็หลุด นั่นไง ก็ดังแอบแอบแล้วนะ แต่ผมว่าอีกไม่นานก็ร่วงอีก อุ๊ย ทางอื่นจะพังแทน อ่ะ อยู่ไปก่อนนะ เขาก็อยู่ได้ของเขานะเนี่ย ถึงผ้าคลุมจะเหลืองก็ นี่ เฮ้ย หรือเปล่า สีก็โทนนี้ไหมเนี่ย พอนะ ใช่ใช่ใช่ มันเป็นสีนี้ สีเหลือง เอ้า เหรอ ผมนึกว่ามันต้องเป็นสีขาว การูแคนนอน ทางนี้แหละ โอเค ทางนี้แหละ ถูกแล้ว แล้วก็นี่ฮะ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะ war greymon อ้าปากจ้ะ งับ อุ๊ย โอเค นี่ สีเขาตั้งใจให้เป็นสีนี้ น่าจะเป็นสีนี้แหละผมคิดว่า เพราะตามกล่องเขาก็เป็นโทนนี้เนี่ย ขาวมันไม่เท่ากันเนี่ย คนละขาวกัน มันก็ออกขาวๆเหลืองๆอ่ะ ในเนี้ย กับอันเนี้ย รับได้รับได้ omegamon อัลฟามอน เอาตาลปัดหลบหน่อย เก็บตาลปัดนิดนึงโอเค ความสูง เท่าๆกันนะ ของ omegamon นี่มีตั้ง3ข้อ แต่ก็คือ เขาอยู่ข้างหลังนะฮะ ไอ้จุดอันนี้เขาเนี่ย หลุดเฟรมเลย
ใจกับเรื่องแบบนี้ ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
ยืนเฉยๆก็สวยแล้ว
ใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ยืนดีๆลูกยืนดีๆจ้ะ อย่าให้เสียความเป็น Royal Knight โดยส่วนตัวผมก็ว่ามันก็สวยดีนะ ชอบ โอเคครับสำหรับ การ unbox omegamon Premium Color Edition เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อีกนิดนึงอ่ะ เทียบกล่อง อันนี้กล่องของ omegamon อันนี้กล่องของ อัลฟามอน อุปกรณ์ข้างในก็เลยค่อนข้างต่างกันนะฮะ ของตัวอัลฟามอนมีอะไรให้เปลี่ยนเยอะ ปีก็ สารพัดความวุ่นวาย โอเคครับ สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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